ข่าวประจำรายการวันนี้ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเช้าวันพฤหัสเกือบจะไม่มีอะไรต่างกันเลยครับ เพราะมันเป็นข่าวใหญ่มาก ที่เป็นผลมาจากเมื่อวานนี้เรื่องของ คลิปปล่อย ของ เขมรฮุนเซน การปล่อยคลิปออกมานั้นได้เกิดผลสะเทือนทางการเมืองและเกิด จะเรียกว่าหน้าใหม่ของการเมืองในระบบเก่านี้ นั่นก็คือ พรรคภูมิใจไทยตัดช่องน้อยหนีเลย โดยคิดว่า จะได้คะแนนเสียง จากการ เอ่อจากมวลชนฝ่ายขวาจัด ที่ แสดงความรักชาติ <laughs> และ สิ่งที่ไม่ไม่ยอมบอกใครก็คือกะคว่ำรัฐบาลเพื่อจะปิดคดี ดีเอ่อปิดคดีหัวสว เมื่อ ยุบสภาพรรคล่ม ก็เหลือ วุฒิสภาไว้เป็น ฐานของพรรคภูมิใจไทยเต็มเต็ม ผมว่าเรื่องนี้ ถ้ามองจากทัศนะผมนะ ไม่ใช่ว่าอคติต่อพรรคภูมิใจไทย แต่พรรคภูมิใจไทยไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เล่นการเมืองบนเกมอุดมคติ ไม่ได้เล่นเกมบนความ ศรัทธาของประชาชน แต่ เป็นเรื่องที่อาศัยกระสุนมากกว่ากระแส ดังนั้นการเมืองของพรรคภูมิใจไทยที่ผ่านมาตั้งแต่ หกสองที่อายุธเลือกตั้งเนี่ย ที่อุ้มอายุธเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ย พรรคภูมิใจไทยไม่ได้อาศัยกระแสเลย ดังนั้นเมื่อมาอาศัยกระแสนี้จะบอกว่าเพื่อเอาคะแนน จากความนิยมจากประชาชนนั้น ผมว่ามองไม่ได้ครับ แต่เพื่อ เอาความได้เปรียบเพื่อจะหนีคดี โกงการเลือกตั้งสวแล้วก็อันนี้ชัด ดังนั้นข่าววันนี้ เป็นการปรับคณะรัฐมนตรีอย่างแน่นอนเพราะ การถอนตัว ซึ่งหน้าหนังสือพิมพ์ไม่ได้ให้รายละเอียดที่ผมเล่าให้ท่านฟัง หรือแม้กระทั่งทีวีในประเทศไทยก็ไม่ได้วิเคราะห์เช่นนี้ นะครับ กับเหตุการณ์อีกข่าวหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นเรื่องอยู่ใน เรื่องเดียวกันเลย ก็คือพาดหัวตัวใหญ่ทั้งคู่คือเรื่องของ คลิป คลิปปล่อยที่กระแทกไปที่ นายกแพทองธารเต็มๆผมอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดอ่านข่าวนะครับท่านดูได้เลยครับไทยรัฐ เห็นไหม ที่มันแปลกวันนี้เป็นข่าวใหญ่ทั้งคู่นี่อยู่ครึ่งหน้าบนหมดเลยนะครับ ไทยรัฐบอกภูมิใจไทยแถลงถอนตัวรัฐมนตรียื่นใบลาออก แล้วเช้านี้ก็ รองนายก เออไม่ใช่ขอโทษรองประธานสภาคุณภราดรปริศนานันทกุลก็ยื่นใบลาออกแล้ว ตำแหน่งว่าง ว่างไปแปดที่รัฐมนตรีกับหนึ่งรองประธานสภา ดังนั้นถ้าเกม สามารถปรับคณะรัฐมนตรีได้ สัญญาณจากเบื้องเบื้องบนปล่อยผ่านได้นี่นะครับ ผมเชื่อว่าเสียง เสียงของ รัฐบาลใหม่นี่อิ่มเลย อิ่มแม้จะไม่มากเท่าเดิมแต่อิ่ม เดินหน้าได้แล้วนั่นคืออันตรายของพรรคภูมิใจไทยในอนาคต ถ้าเป็นไปตามที่ผมว่านี่นะครับแต่ว่าก็ต้องรอ ไม่เกินสองวันครับรู้เรื่อง เหมือนกันครับเดลินิว ก็เล่นข่าว สองข่าวใหญ่ครึ่งบนเลยครับ ยื่นถอดถอนอิงวันนี้ก็คือเรื่องของคลิปหลุดเอาเถอะว่าไปเลยครับ เสียงรัฐบาลปิ่มน้ำเพื่อไทยไล่ภูมิใจไทยยึดคืนมหาไทย ไม่ปิ่มครับ ถ้าตั้งรัฐบาลได้ไม่ปิ่ม มติชนเช่นเดียวกันนะครับ ครึ่งบนเลยภูมิใจไทย ผมตีกรอบร่วมเลยภูมิใจไทยแถลงถอนโยนจี้นายกรับผิดชอบ ไม่เป็นไรครับ โทรเคลียร์ ทัพภาคสองปมเจรจาอิงฉุนฉะฮุนเซน เอาละ ข่าวสดเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องอ่านรายละเอียดแล้วแต่เขาจะปู พาดหัวว่าไงแต่ถ้าเป็นพวกขวาจัด ต้องให้ความสำคัญหน่อยเพราะมันแสดงความหมั่นไส้ นายกเต็มที่ <laughs> เริ่มจากไทยโพสต์ภูมิใจไทยถอนตัวบีบอิงแหมให้คะแนนภูมิใจไทยเอาเลยครับ รับผิดชอบคลิปซูเอีย ฮุนเซน เพื่อไทยพล่านเติมเสียงรัฐบาล พอสถานการณ์มันผ่านไป ไม่รู้ใครพล่าน เขาเออแนวหน้าครับ อิงหมดสภาพแล้วแน่เอาเลยก็มีความสุขไปนะพาดหัว รับคลิปหลุดคุยฮุนเซน ฝ่ายค้านเต็มตัวหนูเก็บของออกจากมหาดไทย ดังนั้นวันนี้การเมืองอย่ามองผิวเผิน ผมเชื่อว่ากระแส ปล่อยคลิปของ ฮุนเซนเนี่ย ไม่กี่วันก็จะกระแสตกครับ เพียงแต่ต้องอดทนต่อความรู้สึก อดทนต่อการเสียงด่าค่อนแคะด่าทอว่ากล่าวแต่วันนี้ผบ.ทบ.ก็ออกมาให้กำลังใจแล้ว ยืนหยัดว่าสนับสนุนรัฐบาล ประชาธิปไตย นะครับ ความแตกแยกระหว่างทหารกับ กับ รัฐบาลนั้นก็ค่อยๆประสานเดี๋ยวเราจะดูในข่าวราชสำนักประสานด้วย ชุด ราษฎรจิตอาสา สยามรัฐครับเหมือนกัน นะฮะอนุทิน หัก หักเพื่อไทย หักวันนี้แล้วข้างหน้าไม่รู้ใครหักนะครับ แล้วก็เรื่องของฮุนเซน ผู้จัดการ ดังนั้นวันนี้จะเห็นทุกฉบับเหมือนกันหมดเลยครับผมตีกรอบครึ่งบนสองข่าวใหญ่ครึ่งหน้าค่อนหน้าหมด ผู้จัดการบอกรัฐบาลเพื่อไทยละสัม ถล่มอิงขายชาติ <laughs> แห่ประนามไล่ลาออกเอาละครับ นะ แต่กรุงเทพการเมือง พาดหัวหน้าหลังแปลกกว่าเขาตรงที่ พูดถึงครม.ใหม่ แสดงว่าเดินได้ สายข่าวจาก เนชั่นแสดงว่าปรับคณะรัฐมนตรีเดินได้นี่ผมต้องอาศัย การวิเคราะห์ของเขาเลยนะ เพื่อไทยเกลี่ยสูตรใหม่ ไร้ภูมิใจไทย อนุทินลั่นต่างคนต่างไป <laughs> แล้วก็ตัวใหญ่บอกเขย่าแปดรัฐมนตรีกับรองประธานสภา มีที่นั่งเพิ่มแปดรัฐมนตรี แม่อีกหนึ่งรองประธานสภา รับรองได้ว่า ถ้ามีสัญญาณมาเมื่อสัญญาณ ปรับคณะรัฐมนตรีเดินหน้าแล้วแล้วก็รับประกันได้เสียงพอ สองร้อยน่าจะใกล้เคียงสองร้อยเจ็ดสิบครับอยู่ได้ มาดูข่าวราชสำนักวันนี้ครับ ที่บอกว่ามีสัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนกัน ที่ทำให้เราต้องติดตาม เนื่องจากว่า ในวันที่เกิดเหตุ คลิปปล่อยของฮุนเซนเนี่ย คุณอนุทินไปพบกับ ราชเลขาท่านสถิตพงษ์ ทำให้หลายคนต้องวิเคราะห์เพราะข้อมูลนี้ มันปรากฏหลักฐานจับต้องได้จริงครับ อาจารย์สมศักดิ์ เก็บข้อมูลอันนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวัง อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวังเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์จะจมูกดีมาก ท่ามกลางข่าวคลิปอุ๊งอิ๊งที่กลบข่าวอื่นๆหมด มีข่าวว่าอนุทินไปพบราชเลขานุการสถิตพงษ์สุขวิมล ข่าวนี้ออกมาก่อนนะครับเป็นข่าว เป็นข่าวคลิปอยู่คาบเกี่ยวกัน เขาบอกท่านอาจารย์สมศักดิ์บอกข่าวนี้ออกมาก่อนข่าวคลิปนิดหน่อย คือ คือวันเมื่อวานนี้มันมันใกล้เคียงมากนะครับสถานการณ์ต้องละเอียดตรงนี้ คาดว่าถึงตอนนั้นอนุทินรู้ตัวแล้วเรื่องคลิปหลุดแล้ว ดังนั้นตอนที่อนุทิน ไปเจอกับท่านราชเลขา คลิปหลุด ของฮุนเซนคลิปปล่อย ออกมาแล้วครับ ประเด็นตรงนี้ที่อาจารย์สมศักดิ์ตั้งประเด็นไว้และน่าสนใจก็คือ ความใกล้ชิด ระหว่างอนุทินกับวังผ่านราชเลขา เรื่องนี้มีการกล่าวพาดพิงทั้งทางตรงทางอ้อมหลายครั้งกรณีของ นายณัฐพรโตประยูร ที่ จับประเด็นนี้พูดถึงสอที่สำคัญและห้ามพูดถึง ที่ผมบอกว่าเอ๊ะการกล่าวอย่างนี้นี่มันเป็นความเสียหายต่อราชเลขาเขานะสำหรับกรณีนายณัฐพรโตประยูรนะ ที่อ้างว่าจะมาเป็นคนเคลียร์คดีเรื่อง เรื่องของการหัวสว เพื่อจะให้เพื่อไทยหลุดจากความรับความความผิดเนี่ย ท่านราชเลขาก็ไม่ตอบอะไร ก็เนี่ยแหละเป็นปัญหาของราชสำนักไทยที่ไม่มีโฆษก จริงไม่จริงไม่รู้ ท่านราชเลขาก็ไม่ตอบแต่บังเอิญข่าว ก่อนที่คุณอนุทินจะตัดสินใจ ประกาศ ถอนตัว ออกจากรัฐบาลเนี่ย อีตรงนี้แหละครับน่าสนใจว่าได้สัญญาณจากวังหรือเปล่า ถ้าได้สัญญาณจากวังจริง ไม่ใช่ได้สัญญาณจากท่านราชเลขาเท่านั้นนะ อันนี้ก็น่าจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ เลวร้าย การตั้งคณะรัฐมนตรีอาจจะเกิดสะดุด แต่ขณะนี้ยังสรุปไม่ได้เพียงแต่ ประเด็นที่คุณอนุทินได้สัญญาณให้ถอนตัวหรือเปล่า หรือว่าคุณอนุทินตัดสินใจเอง ตรงนี้เป็นประเด็นปัญหา อาจารย์สมศักดิ์ไม่ได้กล่าวลอยๆได้ให้เว็บได้ให้ เว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับของ YouTube นาทีที่สามในรายการของ เจาะลึกทั่วไทยของคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ในนาทีที่สามครับ พอเปิดเข้าไปดูก็ได้ยินครับ คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ มันเป็นข่าวฮอตว่าคุณอนุทินถอนตัว เพราะก่อนหน้านี้คุณอนุทินเขาก็เปิดข่าวกับคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์อยู่แล้ว ว่าเขาจะต่อรองเขาบอกว่าถ้าจะเอากระทรวง มหาดไทยไปเนี่ย เขา เขาจะไม่ร่วมเขาจะไม่พูดง่ายๆว่าเขาเขาจะไม่ยอม ตอนนั้นยังไม่มีข่าวคลิปหลุดคลิปปล่อยจากเขมร ดังนั้นพออีกวันหนึ่ง พอมีเรื่องนี้ปั๊บ ก็เลยเกิดข่าวว่าคุณอนุทินให้สัมภาษณ์จะตาม ต่อซ้ำเรื่องนี้ เรื่องคลิปปล่อยจากเขมรนี่ ปรากฏ ในนาทีที่สามนั้น คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์บอกว่า ท่านอนุทินไม่ว่าง เพราะ ต้องไปรับ ไปพบกับราชเลขา แม่อีตรงนี้ล่ะ ในคลิปเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับนาทีที่สามตามภาพนี้ มีอยู่จริงครับ ผมยืนยันนี่นะแต่ผมไม่ได้เอามา เปิดรายการเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์เขา อาจารย์สมศักดิ์ยืนยันผมก็ได้ยินครับ ดังนั้นตรงนี้จึงต้องการดอกจันไว้เพราะสายสัมพันธ์ระหว่างราชเลขากับคุณอนุทินนั้นมีอยู่แล้ว เป็นคนใกล้ชิดกับวังอยู่แล้วคุณอนุทิน แต่งานนี้ ไม่รู้ว่าตัดสินใจแล้วสร้างภาระให้วังหรือเปล่า ถ้าตัดสินใจโดยวังส่งสัญญาณของวังออกมา ก็จะบอกสถานการณ์อย่างหนึ่ง แต่ถ้าตัดสินใจโดยพละการ คิดให้ลึกจะสร้างภาระให้แก่วังมากขึ้น เพราะจะทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ควบคุมยาก ไม่ว่าจะยุบสภานายกลาออกที่ถูกบีบจากคุณอนุทิน รวมตลอดถึง ปรับคณะรัฐมนตรีและมีม็อบด้วย แต่ทั้งหมดนี้ เราจะได้ดูกันต่อไปว่า บทวิเคราะห์นี้จะออกทางไหน ออกทางใดทางหนึ่งจะส่งผลที่แตกต่างกัน แต่ว่า พูดง่ายๆว่า ไม่เป็นบวกต่อศูนย์กลางอำนาจในการบริหารรัฐนี้ มาดูข่าวสด ข่าวสดต่างประเทศครับ ได้ลงข่าว พระราชกรณียกิจ ของเจ้าฟ้า สิริวัณวลี ปกติท่านจะเดินแฟชั่น นะครับหรือไป ทำเรื่องผ้าลายต่างๆ แต่งานนี้แปลก คือในช่วงที่กำลังมีข่าว ปะทะกันที่ช่องบกระหว่างไทยกับเขมร แล้วก็ กองทัพอากาศ ก็เปิดข่าวของงบประมาณ สองหมื่น กว่าล้านซื้อเครื่องบินกริฟฟิน ฝูงหนึ่ง เครื่องบินกริฟฟินนี้ บริษัทกริฟฟินผู้ผลิตอยู่สวีเดน บังเอิญ จะโดยบังเอิญหรือโดยจงใจไม่ทราบท่านเลยเสด็จไปที่ โรงงานผลิตเครื่องบินรบกริฟฟินครับ ภาพที่เห็นนี้ เป็นภาพ เจ้าฟ้า สิริวัณวลีกำลังพบปะกับเจ้าหน้าที่ นะฮะของบริษัทกริฟฟิน ที่เมือง ลินโคปิง ราชอาณาจักรสวีเดนเป็นการส่วนพระองค์ ชมการจัดแสดงเครื่องบินพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถติดตั้งบนเครื่องบินกริฟฟิน และเสด็จไปชมนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑ์ของกองทัพอากาศสวีเดนด้วย การเดินทางของ สมเด็จ การเดินทางนี้ อ้าวนี่มัน มีอีกนะครับเป็นการเดินการเดินทางของสมเด็จพระราชินีนาถจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบอันนี้อาจจะเป็นการคลาดเคลื่อนแล้ว นี่เป็นข่าวจาก ข่าวสดนะฮะ การการเสด็จของสิริวัณวลีนี้เมื่อวันที่สิบ มิถุนายน เหตุการณ์ช่องบกเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เอาละ ยี่ห้ออาจารย์สมศักดิ์ ภาพที่เราเห็นเหมือนกันเนี่ย อาจารย์สมศักดิ์เขาจะมองเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ ส่วนจะถูกผิดอีกเรื่องหนึ่งนะ เอาวันนี้กรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งเจ้าฟ้าสิริวัณวลีเสด็จไปก็ต้องถ่ายรูป ปรากฏเวลาถ่ายรูปนี่ เจ้าหน้าที่ของบริษัทกิฟฟินเขาก็ยืนแต่อย่างว่าฝรั่งตัวสูง ถ้าให้เจ้าฟ้าสิริวัณวลีถ่ายถ่ายภาพด้วยนี่ ตัวท่านก็จะเล็ก ไม่รู้ว่าเขา คนที่ติดตามเข้าใจหรืออย่างไรไม่ทราบก็เลยเอาบันได บันไดสองชั้นสองขั้น ไปให้ท่านยืนครับเพื่อให้ตัวท่านนี่สูงเท่ากับ ฝรั่งคนอื่นๆด้วยอย่างว่าฝรั่งตัวสูงและท่านตัวเล็กนี่ อาจารย์สมศักดิ์ก็มองว่า กลัวว่าถ้ายืนที่พื้นด้วยกันจะเตี้ยกว่าฝรั่งหลายคน ดังนั้น จึงให้ยืนบนบันไดอย่างน้อยก็สูงกว่าบอกเออเอาอันนี้เป็น วิธีคิดติดตลก เฉพาะกรณีนี้นะครับ มีอีกกรณีหนึ่ง ที่ ทำให้เห็นว่าเราจำเป็นต้องติดตามดูเหมือนกัน พอเกิดกรณีปล่อยคลิป ของฮุนเซนแล้ว ได้ส่งผลสะเทือนต่อรัฐบาลมากต่อนายกอิงมาก นะครับ ที่ผมพูดนี่ ไม่ได้หมายความว่า เมื่อเกิดผลกระทบแล้วพังทันทีไม่ใช่ สถานการณ์การเมืองไทยเนี่ยมันมีความซับซ้อน และบางครั้ง บางทีเราต้องอดทนที่จะอยู่กับมัน แล้วการอดทนนี้มันจะทำให้ เราพบความจริงของการเมืองที่ซับซ้อนของรัฐพันลึกไทยนี้ ปรากฏว่า เมื่อเกิดเหตุนี้ขึ้น เกิดผลกระทบต่อ นายกอิง ภารกิจของนายก บ่าย เมื่อเกิดเหตุข่าวนี้แล้วนะครับ ไปที่ ราบสิบเอ็ดรักษาพระองค์ เยี่ยมชมศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตรลดา ที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ดนี้เป็นศูนย์ ที่เคยถูกโจมตีว่าเป็นจากฝ่ายค้านว่าเป็นแหล่ง โฆษณาชวนเชื่อ เอ ไอ แต่ในหลวงใช้เป็นฐานในการ กิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียงและพระองค์ท่านเคยเสด็จมาที่ราบสิบเอ็ดนี้ด้วยนะครับในการ ชี้แจงกับเยาวชนหลายปีมาแล้ว นายกอิงก็เดินทางไป และกรุงเทพธุรกิจ นะครับ ก็บอกว่าเช็คภารกิจนายกกลางแรงกดดัน อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตนะ กลางแรงกดดันหลังคลิปฮุนเซนพ่นพิษ ช่วงบ่าย ก็เลยไปดูงานหลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์ฝึก โรงเรียนราษฎรจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ที่ราบสิบเอ็ด คือถ้าอ่านผิวเผิน ก็จะ คิดว่าก็นายกก็ไปทำงานในส่วนที่ เสริมพระบารมีของในหลวง แต่บังเอิญมันเกิดเหตุ เรื่อง คลิปปล่อยจากกัมพูชา แน่นอนครับ ไม่เป็นประโยชน์ เหตุการณ์ที่การกระทำของฮุนเซนนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อรัฐไทยแน่นอน ไม่เพียงแต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อนายกแต่ทำให้รัฐไทยปั่นป่วนอย่างหนัก ตรงนี้ เกี่ยวกับพระราชอำนาจนั้นเราไม่เห็น แต่สถานที่ต่างๆการที่นายกอิงเดินทางไป และ ในการร่วมงานนี้ นี่เป็นภาพออกจากทำเนียบเปลี่ยนชุดด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นราษราษฎรจิตอาสาใส่หมวกสีฟ้าเสื้อ ทีเชิ้ตเหลือง ภาพนี้ คุณอนุทินไม่ได้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าคุณอนุทินไม่ได้เปลี่ยนชุด แต่ว่าตำรวจติดตามท่านนายกก็เปลี่ยนชุดด้วย นี่ครับ เดินทางไป แต่อาจารย์สมศักดิ์มองประเด็นนี้ เป็น อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะอาจารย์สมศักดิ์เจียมนี่บอกว่า เมื่อเมื่อจวนตัว ก็แก้ปัญหาด้วยการพึ่งกษัตริย์ เออท่านว่าอย่างนั้นนะ เมื่อจวนตัวก็แก้ปัญหาด้วยการพึ่งกษัตริย์ต้องเปลี่ยนเสื้อด้วย นายกออกจากทำเนียบไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์ฝึกอบรม โรงเรียนจิตราษฎรจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ คำว่าไปพึ่งกษัตริย์เนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆไปพึ่งได้นะ ต้องเข้าใจการเมืองด้วย การที่มีกำหนดการแม้จะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ย มันมีสัญญาณบอกว่า ในสายในความรู้สึกในความเห็นของอาจารย์สมศักดิ์ก็คือ อิงไปอิงอำนาจจากของกษัตริย์แล้ว แต่จะอิงได้แค่ไหนถ้าอิงได้จริงอย่างที่ว่า เราจะเห็นสถานการณ์ทางการเมือง ที่บอกทิศทาง ของรัฐบาลนายกอิงสอง อีกระยะหนึ่งครับ จะสั้นหรือยาวอีกเรื่องหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของนายกด้วยและคณะรัฐมนตรี นั่นก็คือการปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้น ข่าววันนี้ข่าวสุดท้ายครับเรื่องราวของอาจารย์จรัญ ผู้ลี้ภัยอาวุโสสุดอายุใกล้แปดสิบแล้ว อยู่ที่ฝรั่งเศส ได้ระดมพล แรงงานอาสาไม่ใช่จิตอาสานะแรงงานอาสา ไปตัดหญ้า ที่บ้าน พักของท่านปรีดีพนมยงค์ นะครับที่เขาเรียกว่าบ้าน อันโตนี ตอนนี้ก็กลายเป็นฐาน ฐานของ ศูนย์กิจการ ของฝ่าย ประชาธิปไตย เนื่องจากว่าคุณธนาธรซื้อบ้านนี้ไว้ แล้วจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ในโอกาสที่จะครบ ปีที่เก้าสิบสามครับเก้าสิบสามหรือเก้าสิบสี่ สองสี่เจ็ดห้า ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ เขาจะมีการจัดงานที่ฝรั่งเศส อาจารย์จรัญก็เลยต้องทำหน้าที่เป็นเทศบาล ทำการตัดหญ้าเตรียมพื้นที่ต้อนรับแขก ตัดหญ้าเพื่องาน ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด ในสวนบ้านท่านปรีดีผู้นำการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ แต่คนที่เป็นเราบอกคุณป้อมและคุณสุวรรณาวีรชนแรงงานตัวจริงแต่อาจารย์จรัญก็ลงมือด้วยนะครับตัดหญ้า ครับ ก็ นี่ ก็ถือเป็นข่าว เบาๆปิดท้ายรายการวันนี้ครับ การ ข่าวราชสำนัก วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนออกเอกสารแล้วนะครับที่ฝรั่งเศส จะมีการพูด เกี่ยวกับเรื่องปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ใครลองติดตามนะครับถ้าสนใจอยู่ที่ฝรั่งเศสติดตามได้หรือว่าอยู่ที่อื่นก็สามารถจะติดตามทางออนไลน์ได้ และนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ